ลอกพอดีเลยนะครับ <laughs> BalconZoo Vlog วันนี้จะพามาดูกระโดงหลังคุณเขียวหวานครับ คุณเขียวหวานก็ตั้งกระโดงขึ้นมาแล้ว ตั้งชันสวยมากเลย มาดูใกล้ๆกันนะครับ บริเวณสันตรงนี้นะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อนะครับ เป็นหนังเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ไว้ใช้ในการที่ตั้งกระโดงหลังขึ้นมานะครับ เอาไว้อวดสาวๆอีกัวน่าหรือว่าพวกตัวผู้ที่เข้ามาลุกลานพื้นที่นะครับ เท่ไหมอุ้ยตรงนี้ยังไม่ลอกด้วย เดี๋ยวเราลองมาลอกกระโดงหลังกันดีกว่า นี่ ลอกพอดีเลยนะครับ มันติดอยู่นานแล้ว นี่ นี่ <laughs> เทพีเสรีภาพ โอ้โห น่ารักมาก ด้านในของกระโดงก็จะเป็นกลวงๆแบบนี้นะครับ นี่ เอาละได้เวลาอาหารแล้ว คุณเขียวหวานกินโชว์หน่อย อาหารเม็ด Happy Iguana อร่อยมากเลยครับ